เริ่ม
<laughs> อยู่ดีมันก็เริ่มเฉยเลย
มึงจะเริ่มอย่างนี้ไม่ได้
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเอาอีกแล้วว่าอีกแล้ว
เราต้องมีความสุภาพเรียบร้อย
มือถือขนมอยู่ไง สวัสดีจ้า
<laughs> ค่ะพบกับผัดเผ็ด HR ของเรานะคะ วันนี้กลับมาเป็น EP ที่เท่าไหร่แล้วนะ
EP ที่เท่าไหร่ก็ช่างมันไม่ <laughs> จำไม่ได้ไปแล้ว
<laughs>
เท่าไหร่วะ
26 26
26 นะครับเรามาถึง 26แล้ว
26 ละ เออ
วันนี้เรามาคุยอะไรที่แบบมันมีความต่อเนื่องบ้างไหมหรือจะไม่ต่อหรือ
ต่อสิต่อมันอยู่ในความสนใจไงต่อ
ต่อนะ ต่อใช่ไหม อ่ะคุยไป
อ้าวอีนี่ <laughs> ไอ EP ก่อนเนี่ยเราคุยกันเรื่องที่ว่าเอ้ยมีคนสนใจเรื่องของการสัมภาษณ์งานเรื่องของการหางานและ EP ที่แล้วเนี่ยเราก็เลยเอามาคุยกันว่าเฮ้ยคุณต้องเตรียมตัวยังไงหรือว่าบริษัทองค์กรเนี่ยเขามองหาคนแบบไหนแล้วคุณเนี่ยควรจะต้องเตรียมตัวอย่างไรในการสัมภาษณ์งาน
อืม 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 จำได้ละจำได้ละ
เพื่อที่แบบเอ้ยเราจะได้เป็นแบบคนที่แบบวินในการสัมภาษณ์ครั้งนั้น
เราจะต้องได้งาน
ใช่แล้วเราก็ได้งานนั้นมา
อืมโอเค
ทีนี้ก็เลยไปนั่งดูว่าเอ๊ะในเทรนด์ของโลกอนาคตเนี่ยหรือแม้กระทั่งตอนนี้เลยด้วยซ้ำไปเนี่ย
ทุกวันนี้
ใช่มันมีคุณสมบัติหนึ่งที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นชินหรือคุ้นเคยหรือหลายๆคนไม่รู้จักเลยด้วยซ้ำอ๋อมันคืออะไรมันคืออะไร
โอ้โหตื่นเต้นจังเลย <laughs> เอาอีกแล้ว ไม่รู้
คือที่ผ่านมาเนี่ยมั่นใจว่าทุกคนรู้จัก IQ และ EQ ใช่ไหม
IQ และ EQ
ใช่ไหมรู้จักใช่ไหม
รู้แหละแม่ไม่มีใครไม่รู้หรอก IQ EQ คุยกันทั่ว
<laughs>
IQ ว่าง่ายๆคือความมีสติปัญญาความฉลาดในการทำงาน
อ่า
จริงๆไม่จริงๆต้องบอกว่าไม่ใช่การทำงานอย่างเดียวหรอก
อ่า
แต่ว่าถ้ามาใช้กับการทำงานก็คือความฉลาดในการทำงานอะ
และ EQ อะคะ EQ
EQ เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ตามมาจาก
EQ ซัง
IQ เนื่องจากสมัยก่อนก็จะมีคนที่ฉลาดเก่งในการทำงานแต่ไม่สามารถเข้ากับสังคมเข้ากับเพื่อนร่วมงานได้ก็เลยเป็นตัวที่2ที่เขาบอกว่าเฮ้ยถ้างั้นต้องมี EQ ก็คือความสามารถในการควบคุมอารมณ์ความรู้สึกในการทำงานร่วมกัน
คนไปชอบหลงว่าไอ้สองคุณสมบัติเนี้ยต้องมีเฉพาะในผู้นำใช่เหรอ
เอาจริงๆนะ
อ่า
ถ้าไม่งั้นเราก็จะมีช่างไม้ขี้โมโห ถูกไหมครับแล้วก็จะมีน้องๆแผนกแบบเป็นแอดมินหรือเรามีโอเปอเรเตอร์ลูกค้าเดินเข้ามาสวัสดีค่ะติดต่ออะไรคะเปลี่ยนใหม่
<laughs> อ่า
สวัสดีค่ะติดต่ออะไรคะอย่าค่ะ
<laughs> มีความเหวี่ยงวีน
มีความเหวี่ยงวีนอะไรอย่างนี้เป็นต้นหรือแบบเจอลูกค้าที่เขามีข้อคำถามเยอะๆก็อาจจะควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้
อ่า เพราะฉะนั้นที่อธิบายมาก็คือต้องการจะบอกว่าไอ้คุณสมบัติ2อย่างเนี้ยหลายๆคนที่ชอบคิดว่าเฮ้ยคุณเป็นผู้นำคุณต้องมีไม่ใช่นะเราในฐานะคนทำงานเราก็ต้องมี
มีทุกคน
มันต้องมีทุกคน ก็เลยจะบอกว่าไอ้คุณสมบัติอันที่3ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ย
มันมาแล้ว
มันมาแล้วและมันก็ไม่ใช่สำหรับผู้นำเท่านั้นเช่นเดียวกัน
ก็ต้องกระจายจากผู้นำ ลงไปสู่น้องๆทีมงานทุกตำแหน่งงานเหมือนกัน
เพราะว่าตอนนี้ผู้นำเขาจะหาละเขาจะหาคุณสมบัติเนี้ยในตัวคุณ แล้วมันคืออะไรคะ พูดมายื่นยาว
เอาไว้ติดตาม EP ต่อไป
พอ AQ
AQ
เมื่อกี้
อันนี้ขอแบบคำเต็มๆหน่อยได้ไหมว่า AQ อ่ะคืออะไรเพราะว่าเขาฟังมาตั้งนานแล้วเขาก็รออยู่เนี่ย
Adaptability quotient
ใครกดปุ่มดิกชันนารี ออกเสียงให้กูวะ
ไปกดให้ตัดต่อด้วยค่ะ
นึกถึงไอ้น้องตัดต่อดิ
<laughs>
เดี๋ยวมันโผล่มาเป็นภาษาคาราโอเกะเลย
Adaptability
อ๋อ
Adaptability ก็คือความสามารถในการปรับตัว
ปรับตัวของเราเนาะ
ใช่ของเรา
โอเคให้เข้ากับ
ให้เข้ากับสถานการณ์ทุกอย่างที่มันจะเกิดขึ้น มันอาจจะเกิดขึ้น มันเกิดขึ้นแล้ว หรือในอนาคตถ้ามันจะมีอะไรที่เข้ามาเนี่ย เรามีความสามารถในการที่จะเตรียมพร้อมในการที่จะปรับตัว
อืม ใช่
รับมือ แก้ไขหรือ handle อะไรต่างๆ เรื่องพวกนี้
อืม
ได้หรือไม่ สิ่งสำคัญก็คือว่าทำไมผู้นำณปัจจุบันเขาถึงมองหาคนประเภทนี้
อืมนั่นสิ
เพราะอะไรคะ
นั่นสิเล่าให้ฟังหน่อย
<laughs> คือโลกอะได้เรียนรู้ละจากโควิด
จากโควิด
พังกันระเนระนาด
เพราะว่าปรับตัวไม่ทัน
ปรับตัวไม่ทันเราไม่เคยคิดมาก่อนว่าในชีวิตนี้เราจะเจอโควิด
ถูกไหม
-19
ใช่ใครจะไปคิดว่าอยู่ๆวันหนึ่งออกจากบ้านก็ไม่ได้แต่ธุรกิจต้องเดิน
ใช่
ข้าวต้องกินเงินต้องหา
แล้วยังไงล่ะ ร้านอาหารปิด ห้างปิด บริษัทก็ต้องปิด เพราะทุกคนมาเจอกันไม่ได้ เพราะเดี๋ยวจะมีการแพร่ระบาดของเชื้อโรค แล้วเราทำงานกันยังไง
ตอนนั้นก็เลยเกิดช่วงของการตอนนั้นยังไม่ใช่ adapt นะตอนนั้นมันคือการเอาตัวรอดมันเหมือนคนจมน้ำแล้วต้องฮึดขึ้นมาให้ได้
ยัง ใช่ เราก็ต้องหาวิธีตะเกียกตะกายว่าเฮ้ยเราจะทำไงกับสถานการณ์นี้
ใช่
เพราะฉะนั้นหลายๆองค์กรที่ไม่สามารถที่จะรับมือได้ก็ล่มสลายไป
ใช่ ก็หายไป
หลายๆองค์กรที่พยายามหาทางที่จะแบบปรับเนื้อปรับตัว ก็ต้องคิดว่าเฮ้ยจะทำยังไง
อืม
ที่จะรับกับสถานการณ์นี้เราจะทำยังไงให้มันอยู่รอด
อืม อืม
ทีนี้บริษัทเนี่ยมันก็ไม่ได้แค่ว่าเฮ้ยเขาต้องอยู่รอดนะ แต่ว่าเขามีลูกน้องเขามีพนักงานที่จะต้องพาไปด้วยเนี่ย
อืม อืม
เขาจะต้องทำยังไง และเราในฐานะที่เป็นพนักงานเนี่ยเราจะต้องปรับตัวอย่างไร
อืม
เพราะฉะนั้นหลายคนที่ปรับตัวไม่ได้เป็นไงอะ
ใช่ แต่อันนี้เป็นเรื่องจริงเพราะว่าอย่างที่บอกตอนต้นว่าจริงๆผู้ประกอบการหรือเจ้าของอ่ะเขามี
เออ
mindset ตรงนี้เขามี skill ตรงนี้กันอยู่แล้วถูกไหมเพราะว่าเขาต้องรอดต้องใช้คำนี้นะเขาต้องบริหารธุรกิจให้รอด
ใช่ ใช่ อืม
ถ้าธุรกิจรอดพนักงานทีมงานทุกคนที่เหลือก็รอดช่วงโควิดอ่ะมันเป็นตัวพิสูจน์แล้วว่าคิดแบบนี้คนเดียวไม่ได้แปลว่ามันต้องกระจายตัวนี้ลงไปเพราะฉะนั้นถ้าตัวเจ้าของพยายามจะ adapt ตัวผู้นำพยายามจะ adapt ด้วยและตัวน้องๆก็พยายามปรับเปลี่ยนเรียนรู้ตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าเฮ้ยตอนนี้สถานการณ์เป็นอย่างนี้ฉันต้องทำอะไรก่อนองค์กรอย่างเงี้ยไปรอดแน่นอนมันก็เลยเป็นสิ่งที่เจ้าของหรือผู้บริหารเนี่ยเขาเริ่มซีเรียสแล้วว่า
อืม
HR หาคนแบบนี้ให้หน่อย
เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันไปกันไม่ได้ไง
ใช่
คือคนข้างบนก็พยายามดึงพยายามไปต่อพยายามแต่ไอคนข้างล่างก็คือไม่ช่วยเข็นไม่ช่วยดันไม่ช่วยผลัก
อืม ใช่ ใช่
กลายเป็นว่ายิ่งยื้อเขาลงให้เขาถดถอยลงแล้วใครเขาจะอยากได้คนที่มาดึงรั้งความเจริญก้าวหน้าในองค์กรเขาในชีวิตเขาทีนี้เราจะปรับตัวได้ไหมอ่ะปรับตัวยังไงอ่ะ
ถูก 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 อืม โอ้โหก่อนจะไปปรับตัวได้เนี่ยต้องกลับมาดูตัวเราก่อนเนาะว่าเอ๊ะ AQ เรามีเปล่าวะ
<laughs>
มีแหละแต่ว่าแต่ละคนอ่ะก็มีมากน้อยไม่เท่ากัน
อ่า
จริงๆเขาก็มีตัววัดนะแต่วันนี้เราไม่มี
อ่า <laughs>
<laughs> เราคุยกันแบบคนทำงานแหละเอาแบบสบายๆก่อน
ง่ายๆอ่ะ
ถ้าเราอยากรู้ว่าตัวเราเองอ่ะไม่ว่าเราจะทำงานอยู่ในเลเวลไหนก็ตามแล้วเราอยากรู้ว่าเรามี AQ มากน้อยแค่ไหนสังเกตนิสัยตัวเองงี้ก็ได้
อืม
สังเกตเสียงในใจตัวเองบ่อยๆถ้ามีการเปลี่ยนแปลง process การทำงานเฮ้ยจากเดิมต้องทำอย่างนี้1 2 3 4 เปลี่ยนนะเป็น A B C D นะแล้วเรามีข้อคำถามหนึ่งหรือเกิดเป็นการถกเถียงขึ้นมาว่าเปลี่ยนทำไมอ่ะอันเดิมก็ดีอยู่แล้วอ่ะเพราะอันนี้ถ้าทำอ่ะให้คนอื่นมาทำก็แล้วกัน
ขี้เกียจ
ครับ เขาก็ให้คนอื่นมาทำ
<laughs>
ถ้าเราเป็นนิสัยที่แบบไม่ได้เปิดใจกับสิ่งที่มันต้องเปลี่ยนแปลง
อ่า
รู้สึกว่าเฮ้ยเราทำอย่างนี้ของเราอ่ะจะมาเปลี่ยนเราทำไมมันยุ่งยากมันวุ่นวายเราไม่อยากเรียนรู้ใหม่แล้วเรารู้สึกว่าของที่ต้องไปเรียนรู้ใหม่อ่ะมันยากซะเหลือเกินไม่เอาดีกว่าถ้าคิดอย่างนี้ตั้งแต่แรกปฏิเสธตั้งแต่แรกแบบเนี้ยเราเรียกว่ากลุ่ม
อ่า อ่า อ่า
AQ ที่เรียกว่า
quitter
quitter
<laughs>
quit ก็มาจากบ๊ายบาย
พวก เออพวกที่แบบว่าไม่เอาเลยอ่ะไม่เอาตั้งแต่แรกเลยอ่ะคือไม่เอาอ่ะพอบอกให้ทำอย่างนี้ไม่เอาอ่ะไม่ทำยากไม่นู่นอะไรอย่างเงี้ยสารพัดสิ่งอย่าง
<laughs> เพราะงั้น ถูก ใช่ใช่ ถูกมีความเกี่ยงงอนเยอะแล้วเราเป็นอย่างนี้ประจำประจำบ่อยๆคุณคือกลุ่ม
เออ
quitter ซึ่งคำว่า quitter หมายความว่าอนาคตก็ต้อง quit ไปอะครับ อันนี้แบบคุยแบบตามตรงเพราะว่า
<laughs> บายบาย
เราไม่ได้พูดถึงอนาคตนะ เรื่อง quitter เนี่ยมันเกิดขึ้นมาแล้วประมาณหนึ่งเลยทีเดียว
เออ อืม
แล้วมันถูก bye bye ลาจากกันไปในหลายๆวิ่ธีการของแต่ละบริษัทที่เขาทำ
ใช
HR คนไหนไม่ได้ทำเรื่องนี้ยกมือมาบอกเลยดีกว่า
<laughs>
HR ทุกบริษัททำหมดผมบอกได้เลยถูกไหมทำเหมือนกันนี่
เออ
<laughs> กลุ่มแรกคือ quitter คือนักปฏิเสธ
อยากจะให้ทุกคนเนี่ยซีเรียสกับเรื่องนี้หน่อย
คือวันนี้ฟังถ้ารู้สึกสนุกตอนที่มันเกิดอ่ะมันไม่สนุก
มันไม่สนุกเลยเออ
มันไม่สนุกเลยเพราะว่าคนคนนึงมันต้องจากกันไปอ่ะกลุ่มที่1 quitter อย่าเผลอไปเป็นอย่าพลาดไปเป็นกลุ่มที่2ดีกว่า
<laughs>
quitter ขึ้นมานะคือกลุ่มที่เข้าใจว่ามันต้องเปลี่ยนเข้าใจว่ามันต้องเปลี่ยนจาก1 2 3 4 เป็น A B C D กลุ่มนี้รู้สึกว่าได้เรียนรู้ได้ลองได้แต่พอทำไปทำไปแล้วรู้สึกว่าทำไมมันยากวะ <laughs> พยายามแก้ปัญหาแล้วมันก็ไม่สำเร็จสักทีจนรู้สึกว่าไม่เอาละอันนี้เป็นกลุ่มที่2เราเรียกว่า
Camber
ฮะ กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่ว่ามีความพยายามมาถึงระดับหนึ่งละ
<laughs> เขาเรียกว่าเปิดรับแหละแล้วก็ลองแล้วลองพยายามแล้วแต่ไปไม่สุด
ใช่
มาหยุดอยู่กลางทางอ่ะเออ
กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ถ้าอยู่ในบริษัทนะเราเรียกว่าทาง HR กับผู้บริหารเนี่ยสิ้นสงสัย
<laughs>
มันได้แค่นี้จริงๆนึกออกไหมก็จะ
เออ
นำพาไปอยู่2แบบก็คือ1ก็อาจจะต้องไปเรียกว่า rotate งาน
อ่า
ให้มันเหมาะกับสิ่งที่เขาพยายามได้จนถึงระดับนั้นตรงนี้แหละเหมาะกับเขาที่สุดกับแบบที่2ก็คือก็พยายาม
อืม
rotate แล้วอะแต่มันไม่มีก็คือไม่มีงานที่เหมาะกับสิ่งที่คุณพยายามจะทำให้ละก็สุดท้ายมันก็จะจบแบบเดียวกัน
ก็มี mindset ที่ดีนะเออ่ยังพยายาม
ใช ถูก
อืม
กลุ่มที่3กลุ่มสุดท้ายกลุ่มนี้เอาชื่อกลุ่มก่อนเลยกลุ่มนี้คือ
อ่า กลุ่มอะไรคะ
ไม่เอาไม่พูด
<laughs> Climber <laughs>
Climber อ่ะโอเค Climber
พวกนักปีนเขาอะ
ใช่พวกนี้ก็ชีวิตแบบเดียวกันก็คือเปิดตัวมาเหมือนการเรียนรู้ทุกอย่างก็คือได้ครับพี่ผมทำได้เดี๋ยวผมลองเรียนรู้ได้ผมไม่รู้เหมือนกันผมทำได้ไหมแต่ผมจะลองดูกลุ่มนี้1เปิดกว้างเลยก็คือเข้าใจถึงการเปลี่ยนแปลงถึงแม้จะไม่ชอบนะแต่โอเคยอมรับได้เข้าใจได้
อ่า อ่า
2ลองเปิดใจเรียนรู้ว่าไอเนี้ยเราไม่เคยทำหรอกแต่มันเป็นยังไงวะใช่มันยากแหละมันยากขนาดไหนวะพอไปเจอยากเข้ามากๆจริงๆเขาจะเริ่มรู้สึกว่าปัญหานี้เราน่าจะถามคนอื่นได้นะหรือไปหาศึกษาไปเรียนรู้หรืออะไรต่างๆก็ตามไปลองดูสุดท้ายครับมันก็คือมันต้องลองทำก็เหมือนนักปีนเขาว่าเกาะกิ่งนี่ไม่ได้ต้องเปลี่ยนไปตรงนู้นมืออะไรต่างๆเพราะงั้นมันต้องออกแรงช่วงระหว่างทางเพื่อไปให้ถึงยอดเขาให้ได้ก็เลยเรียกกลุ่มนี้ว่า
ใช่ใช่ อ่า อืม climber
Climber
<laughs>
ไม่รู้จะสงสารคนตัดหรือจะสงสารตัวเองดีตอนนี้เพราะงั้น
กลัวคนตัดสะกดผิดจังเลย <laughs> เพราะวิธีเขียนมันคนละอย่าง
อ๋อไม่เป็นไรเพราะว่าเนี่ยคนตัดส่ง message มาละ
ว่า
พี่ผมลาออก
<laughs>
เรารู้ละว่าตอนนี้เราอยู่ใน AQ กลุ่มไหนไม่ว่าจะอยู่กลุ่มไหนก็ตามมันมีวิธีแก้ก็คือการเปลี่ยนตัวเองเนาะการเปลี่ยนตัวเอง
อืม ศึกษาจาก กลุ่มสุดท้ายอ่ะ
ใช่ ถ้าตอนต้นคลิปที่เราบอกว่าไอ้ช่วงโควิดอ่ะมันเป็นเหมือนเราอยู่ๆเราจมน้ำลงไปอ่ะ
อ่า ใช
เราพยายามตะเกียกตะกายเพื่อให้มันรอดขึ้นมาได้
่ อืม
วันนี้พอเรารอดแล้วอ่ะสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราก็ต้องไปเรียนรู้วิธีการว่ายน้ำตอนนี้ทุกคนก็เลยต้องมาเรียนรู้ว่าเฮ้ยถ้าฉันจะมี AQ เพื่อไปต่อในอนาคตไม่ว่าคุณจะหางานใหม่หรือคุณจะอยู่ที่เดิม
อืม อืม
ก็ตามเป็นคนทำงานก็ตามคุณก็ต้องมี AQ ให้ได้เพราะงั้น
อืม
ไม่ว่าคุณจะเป็นระดับไหนก็ต้องพัฒนาเพราะงั้นวิธีการพัฒนาอุ๊ยต้องกินขนมอ่ะ
<laughs>
เราเหรอ
ก็บอกแล้วไงว่าให้ไปศึกษาไอ้คนประเภทสุดท้าย climber
แสดงว่าเราไม่ใช่ climber สินะ เอ๊ะสงสัยเราเป็น
คือ
quitter ว่ะไปก่อนละ
<laughs> เราต้องทำยังไงให้เรามี AQ ใช่ไหมเราพูดถึงว่า เอ้ย เราทำไงล่ะ ก็ศึกษาจากไอ้คนประเภทสุดท้ายว่าไอ้ climber มันทำยังไง แต่ว่าเราก็ต้องดูตัวเองก่อน
ใช่
ฟังตัวเองก่อนว่าเราเจอสถานการณ์เนี้ย เราเจอปัญหาเนี้ย
อืม
เรารู้สึกยังไงกับมัน
อืม
เราคิดยังไงกับมัน
อืม
เราว่ามันจะไปยังไงในส่วนตัวเราเนี่ย เราคิดว่าเราอยากจะแก้ไขหรือทำอะไรกับมันบ้าง อันที่สองก็คือว่า คือเราต้องรู้จักที่จะมีเขาเรียกอะไร ownership อะ อันเนี้ยปัญหาเนี้ย คือคนส่วนใหญ่พอเจอปัญหาแล้วไม่ใช่ปัญหาของกู ไม่ใช่เรื่องของกู
ธุระไม่ใช่อืม
ใครทำก็ทำไป อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะถ้ากวางอีทีกูไปจริงๆนะ
<laughs> ว่าเราต้องมี ownership นิดนึงว่าเขาขายของไม่ได้ก็ไม่เกี่ยวกับเรา
อืม
เราไม่ได้มีหน้าที่ไง
โอ้ยคิดอย่างนี้ผิดทันที
พอขายของไม่ได้บริษัทเจ๊ง อันนี้เกี่ยวกับคุณหรือยัง
อืม เกี่ยวแล้ว
เพราะฉะนั้นคิดอะไรคิดกว้างๆหน่อย
อืม
มันไม่ใช่ว่าเราไม่เกี่ยวนะ มันแค่ว่าแต่ละคนเนี่ยมีบทบาทหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไป แต่ว่า
คุณแค่ไม่ใช่ลีดเรื่องนั้น
ถ้าเราบอกว่าเราไม่ใช่พนักงานขาย ถ้าเขาขายของไม่ได้มันก็เป็นเรื่องของเขาไม่เกี่ยวอะไรกับฉัน แต่โบนัสออกได้น้อย
อืม
เงินเดือนไม่ขึ้น เพราะอะไร ก็ขายของไม่ได้ ขายของไม่ดี
อืม
อันเนี้ยคุณเริ่มเห็นหรือยังว่ามันเกี่ยวกับคุณยังไง
อืม
เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมีความรู้สึกว่าเราต้อง take ownership ก่อน เราต้องคิดว่าเฮ้ยเราเนี่ยจะมีส่วนอะไร
ถูก
ในการที่จะช่วยแก้ไขปรับปรุงพัฒนาเปลี่ยนแปลงหรือว่าดำเนินให้มันไปรอดอยู่รอด
อืม อืม มันมีคำอังกฤษอยู่คำหนึ่งที่เขาชอบใช้กัน do something ทำอะไรสักอย่างอะนึกออกไหม คือถ้าคุณจะเป็นใช้ AQ จริงๆอะขออนุญาตย่อยเพิ่มขึ้นหลักๆเลยถ้าคุณอยากพัฒนา
อืม
AQ มันมีทฤษฎีอะไรอยู่เยอะแยะมากมายจะไปอ่านไปเรียนดูก็ได้แต่สุดท้ายเอากลับมาทำง่ายที่สุดมีอะไรที่มันต้องเปลี่ยนแปลงแล้วมันมีการเปลี่ยนแปลงมาถึงเราสิ่งแรกที่ต้องออกปากจากเราไปให้ได้ก็คือเดี๋ยวลองเรียนรู้ดูเดี๋ยวลองทำดูพูดแล้วไปลองทำอย่างนั้นจริงๆอันเนี้ยพัฒนา AQ ได้จริงๆอย่ามัวแต่คิดว่าเดี๋ยวถ้าครั้งหน้านะ
อืม
ไม่ต้องคิดทำเลยพอเราทำอ่ะมันก็จะทำให้เป็นอย่างที่เราพูดอ่ะแต่เราเข้า
<laughs>
Google ได้เราใช้ Chat GPT ได้เราถามเพื่อนได้
อืม
เรากลับมาบ้านถามคนในครอบครัวก็ได้ถามรุ่นพี่ก็ได้ถามใครก็ได้คืออย่าจมกับปัญหานั้นด้วยตัวคนเดียวแบบนี้มันคือ adaptability
Ability <laughs>
เพราะฉะนั้นสิ่งนี้มันเป็นจุดที่เราพัฒนาภาคปฏิบัติได้ง่ายที่สุดเมื่อคุณทำไปเรื่อยๆ step ที่3สุดท้ายก็คือพอคุณทำไปจนสุดๆแล้วอ่ะบางอย่างมันไม่เป็นไปตามแผนมันไม่เป็นไปตามเป้าอ่ะ
อืม
วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือหาหัวหน้า <laughs> หรือทีมของเรานี่แหละครับก็คือเอาปัญหาตรงนี้มาคุยมาปรึกษามาพูดคุยเพิ่มเติมขึ้นเราก็เอามาคุยเรามาลองทำสุดท้ายจบด้วยคำคำเดียวครับ
เออ
do something มันต้องทำอะไรสักอย่างถ้าวิธีนี้ไม่ได้ผลมีวิธีไหนอีกหรือลองตั้งคำถามแบบนี้ก็ได้ครับว่ามีวิธีการอื่นอีกไหมที่ได้รับผลลัพธ์แบบเดียวกันหรือคล้ายๆกันพี่ๆที่ทำงานกันมาอยู่แล้วก็ตาม
อืม
ตัดความเคยชินเก่าๆออกแล้วล้มไวลุกไวเปลี่ยนไวสำเร็จไวเวลาที่มีอะไรใหม่ๆเข้ามา
อืม
เปิดก่อนเลยไม่รู้ไม่ผิดไปเรียนได้ ไม่เคยทำไม่ผิดลองทำได้
อ่า ไม่ต้องกลัวคือคนส่วนใหญ่กลัวคนอื่นจะคิดว่าอุ๊ยโง่ไม่รู
อะไรอย่างนั้น
้เอออะไรเงี้ยแต่โลกสมัยเนี้ยทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปไวมากเพราะฉะนั้นการที่เราไม่รู้อ่ะมันไม่ได้แปลก
ใช่
แค่ต้องยอมรับ
ฝากคนทำงานทุกๆคนนะครับว่าอย่าลืมเพิ่ม AQ จะเพิ่มได้ดีคือเข้าใจตัวเองก่อนว่าเราเป็นสไตล์ไหนถ้าไม่ว่าสไตล์ไหนก็ไม่ผิดแต่เราสามารถปรับได้เพิ่มได้ทุกคน
เพราะฉะนั้น EP นี้ฝากเรื่อง AQ เอาไว้นะคะ ถ้าใครที่แบบว่าเอ้ยจะอยากสงสัยเพิ่มเติมอยากรู้อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับ AQ ว่าจะต้องยังไงแบบไหนอยากจะได้รับคำชี้แนะคำแนะนำก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ หรือใครที่แบบเจออะไรมาที่เป็นลักษณะในเรื่องเดียวกันแบบนี้ relate กันก็สามารถคอมเมนต์มาแชร์ประสบการณ์กันได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับ EP นี้ผัดเผ็ด HR ลาไปก่อนเดี๋ยว EP หน้ามาคุยกันต่อนะคะ แต่ลุ้นว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย